เวลาไม่เคยโกหกใคร ในโลกที่เต็มไปด้วยหน้ากาก คำพูดอาจลวง รอยยิ้มอาจซ่อนพิษ และการกระทำบางอย่างอาจไม่ได้จริงใจเท่าที่เห็น แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหลอกเราเลย คือเวลา เพราะเวลาคือกระจกสะท้อนนิสัยที่แท้จริง คือเครื่องกรองคนที่ควรค่า และคนที่ควรห่าง คือบททดสอบที่แม่นยำที่สุดว่า ใครจริงใจ ใครเสแสร้ง ใครรัก ใครแกล้งดี เราจะไม่มีวันรู้จักใครได้จริง แค่เพียงจากรอยยิ้มหรือคำพูด เพราะบางคนพูดเพราะแต่ใจแข็งกระด้าง บางคนเงียบขรึมแต่กลับอบอุ่นเกินใคร อย่าตัดสินใครเพียงแค่เขาทำดีกับเราช่วงแรก เพราะของแท้อยู่ได้นาน ของปลอมอยู่ได้ไม่นานนัก ในที่สุดแล้ว วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ชัดเจนที่สุด ว่าใครอยู่เพราะหวังดี หรืออยู่เพราะหวังผล และเมื่อเวลาผ่านไป ความลวงจะร่วงหล่น แต่ความจริงจะยังคงอยู่